สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาครับ Sisaket Channel ครับ มาแล้วครับ วันนี้มาทดสอบโปรเจคเตอร์ซันโยกันนะครับ รุ่น VLP XU106 นะครับ ความสว่าง 4,500 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ดูภาพนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของเจ้าซันโย VLP 1U106 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือซันโยโปรเจคเตอร์นะครับ 4,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ ทดสอบฉายกลางวันแล้วก็เปิดไฟนีออนไว้ด้วยครับหนึ่งหลอดนี่ครับไฟนีออนครับ แล้วฉายกลางวันด้วยครับ อื้อหือสุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือซันโยโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ PLC XU106 นะครับคุณผู้ชมครับ 4,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โห ฉายกลางวันแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ได้แสงขนาดนี้นะครับ 4,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ โอ้โห นี่คือซันโยโปรเจคเตอร์ครับ VLP XU106 นะครับ จากซันโยครับ 4,500 ลูเมนนะครับ ที่ผมกำลังทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ทดสอบเปิดฉายภาพยนตร์ตัวอย่างไปแล้วนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ นี่จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูจะมีอันไหนขึ้นมาอีกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือซันโยโปรเจคเตอร์ VLP XU106 นะครับ 4,500 ลูเมนครับ ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่ครับภาพนกแก้วนะครับ เป็นคลิปนกแก้วนะครับ ฉายจอใหญ่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ 4,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าซันโยตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ 4,500 ลูเมนครับ ดูแสงสว่างที่ปล่อยออกมาครับสำหรับเจ้าซันโยตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 7,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ